ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามให้น้องชินบีด้วยนะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ สอนสอนสอนทำบ้านรกเลยไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวแม่ก็มาให้เก็บให้ สอนเล่นซ่อนแอบกันพี่เป็นคนซ่อนนะสนเป็นคนหานะ
ชินบีกับต้นสนสองพี่น้องชอบทำบ้านรกค่ะทำรกแบบไม่เกรงใจคุณแม่เลยเพราะคิดว่ายังไงคุณแม่ก็เก็บให้อยู่แล้วแม่บอกจนเหนื่อยใจจนคุณแม่เลิกบอกไปเองได้แต่ก้มหน้าก้มตาเก็บของคนเดียวเงียบๆทำบ้านรกอีกแล้วเหรอเนี่ย แม่ขี้เกียจบอกแล้วล่ะเก็บเองดีกว่า ดูสิ กินโยเกิร์ตก็เปื้อนเต็มบ้านไปหมดเลยไม่เคยช่วยแม่เก็บเลยเด็กสองคนนี้
อาบน้ำดีกว่า น้ำไม่ไหลเลยนี่ แม่แม่แม่ มาทำน้ำให้หน่อยน้ำไม่ไหลเลยหนูจะอาบน้ำตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ชินบีแม่ไม่ค่อยสบายนะลูกจะให้ลงไปตักน้ำตอนนี้ก็ไม่ไหวรอน้ำมาก่อนค่อยอาบได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะหนูจะอาบตอนนี้หนูจะอาบตอนนี้
อ๋อก็ได้ก็ได้เดี๋ยวแม่ไปตักน้ำมาให้โอ้ยต้องไปตักน้ำที่บ่อหลังบ้านมาให้ชินบีอาบไม่งั้นคงอาละวาดไม่ยอมแน่เลยโอ้ยหนักจังเลยโอ้ย กี่รอบเนี่ยถึงจะพอให้ชินบีอาบ รอเดี๋ยวนะชินบีรอเดี๋ยวแม่กำลังไปเดี๋ยวนี้ล่ะ โอ้ยได้น้ำแล้วได้น้ำแล้ว
คุณแม่คะ ถังเดียวมันไม่พอเลยต้อง2-3ถังเพราะว่าหนูต้องใช้น้ำเยอะเพราะว่าหนูต้องสระผมด้วยหนูไม่ได้สระผมมาหลายวันแล้ว
โอ้จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวแม่ไปตักเพิ่มให้นะลูกนะ
แม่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 
อะไรชินบีนี่มันดึกแล้วนะปลุกแม่ทำไม
หนูหิวแล้วทำกับข้าวให้หนูหน่อย
ฮะ ตี 2โอ้ยมันดึกมากแล้วลูกกินนมแทนได้ไหมคะเดี๋ยวแม่เอานมมาให้
ไม่ได้ไม่ได้หนูจะกินไข่เจียวหนูจะกินไข่เจียว
จ้าจ้าเดี๋ยวแม่ไปทำไข่เจียวให้เดี๋ยวนี้แหละชินบีเอาแต่ใจมากอยากได้อะไรก็เอาเดี๋ยวนั้นจนวันหนึ่งคุณแม่ล้มป่วยไม่สบาย ลุกขึ้นมาทำงานไม่ไหวทำให้ชินบีต้องทำเองทุกอย่างคราวนี้ชินบีจะได้รู้ซึ้งสักทีว่าการเป็นแม่มันไม่ง่ายเลย
โอ๊ยทำยังไงเนี่ยเราอยากกินไข่ดาวอะทำไงจะปอกใส่ถ้วยหรือปอกใส่กระทะก่อนไม่รู้เลย ทำไงดีเนี่ย เราทำไม่เป็นเราก็ต้องทำกินเองเพราะว่าแม่ลุกไม่ไหว แม่ไม่สบาย ลื่นล้มเจ็บจังเลยอะ เอ๊ะทำไมบ้านรกจังเลยอะแม่ไม่มาเก็บเลย ลืมตัวแม่ไม่สบาย ฝีมือใครเนี่ยทำไมมันรกจัง ลืมไปอีกแล้วฝีมือตนเองกับน้องเรานี่นะ เก็บดีกว่าถ้าไม่เก็บเราต้องเริ่มล้มอีกแน่ๆเลย ทำไมน้ำไม่ไหลเลยเนี่ย แม่ไม่อยู่เพราะว่าแม่ลื่นล้ม เราต้องไปตักน้ำเองเหรอเนี่ย หนักจังเลยอ่ะวีสงสารแม่จังเลยแม่ตักมาตั้ง 3-4 แล้วโอ๊ยหนักมากเลย ต่อไปเราจะไม่ใช้แม่อีกแล้วดูสิหนักมากเลย
ตายแล้วหลับไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย <coughs> โอ้ยังไม่ได้ทำกับข้าวยังไม่ได้ตักน้ำให้ชินบีเลย ชินบีเดี๋ยวแม่ไปตักน้ำให้
แม่ ไม่ต้องค่ะเพราะว่าหนูทำทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยค่ะ
ฮะหนูเนี่ยเหรอทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะค่ะหนูสัญญาว่าหนูจะทำเป็นตัวเด็กดีตลอดไปค่ะ
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นกับชินบีเนี่ยเป็นไข้หรือเปล่าอยู่ๆทำไมกลายเป็นเด็กดีอุ้ยแม่ฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ฝันค่ะ
โอ้ยดีจังเลยลูกโอ้ยแม่อยากให้ลูกเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วชินบี